ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกจุด ไว้หาแร่ chikara เป็นกล่องนะครับ แร่ซึ่งแร่ chikara เอามาแลก stand ครับ นี่ครับแลก 1,000แลก 1,000 เราจะได้ stand มาใน special ครับ กดเลข 5 เพื่อ summon ออกมานี่คือ skill ครับ นี่ครับ นี่ stand ของผม Killer Queen ผมก็ไม่เคยดูเหมือนกัน ดูแต่ภาคแรกกับภาค 2 ไม่ได้ดูภาค 3 ดูภาค stand ก็ test skill นะกด Z นี่ต่อยต่อยต่อยนี่ครับ stand ก็จะมาบอกจุดแรกนะครับ ถ้าคนบินไม่ได้มันจะลำบากหน่อยนะครับ มีคนเก็บไปแล้ว มีอยู่แถวนี้กับแถวนี้ครับ มันขึ้นอยู่ตรงนี้ ตรงบูมานี่ครับ แล้วก็ไปจุด 2 กันเลยครับ มี 7 จุดครับ นี่ครับ เจอแล้วครับ ได้ 22 chikara ชาร์จ ไปต่อจุดที่ 3 เลยครับ ซึ่งการเก็บมันจะมี cooldown ในการเก็บนะครับ ได้แล้วครับ ต้องทำภารกิจไปเรื่อยๆ ถึงจะบินได้ แรกๆมันจะเล่นยากหน่อยนะครับ ผู้เล่นใหม่ ตอนนี้ stat ผมมีอยู่100 ล้าน 113 ล้าน การนับก็นับจาก stat ทั้งหมดครับ รวมทั้งหมด มี 200,000 300,000 1,900,000 1,700,000 8 ล้าน 100 ล้าน รวมกันก็จะได้แบบนี้ มีที่ 4 ครับ จุดที่ 4 ซึ่งการ cooldown ของกล่องอยู่ที่ 5 นาทีครับ ไม่เกิน 5 นาทีนะครับ ต่อเลยครับ แล้วก็ผมจะมาแจกโค้ด 5 โค้ดนะครับ จุดที่ 6 5 5 6 โค้ดนี่แหละครับ น่าจะ 6 โค้ด โค้ดเอาไปแลกตรงที่นกเขียวไอ้นกฟ้าแล้วก็พิมพ์เอานะครับ มี 6 โค้ดน่าจะได้เงินครับ เงินก็เอาไปอัพ stat ในเกม ก็จุดที่ 7 นะ ครับ ซึ่งทั้งหมดก็มีแค่นี้นะครับ ผมพาไปดูจุดแรกกันนะครับ มันเสร็จแล้ว มันจะสปอนยัง น่าจะมีคนเก็บแล้วคนด้านซ้ายเก็บไป น่าจะเก็บไปแล้วครับ นี่นะแถวนี้น่าจะเก็บไปแล้วครับ มันก็ขึ้นยากหน่อย ขึ้น ตรงนี้ได้อยู่ ขึ้นได้ ปึ๊บปึ๊บได้อยู่ได้อยู่ ก็เก็บเอาครับ มีแบบตั้งค่านี้นะครับ นี่คือ วิ่งบนน้ำ ถ้าบางคนก็ไม่ลืมปรับนะวิ่งบนน้ำได้ ปรับเอาออกมันก็วิ่งไม่ได้ ปึ๊บ จมน้ำ อย่าลืมปรับก็ได้นะครับ เพราะถ้าคนวิ่งบนน้ำได้ ตอนแรกผมมีอยู่400กว่า ตอนนี้ผมมี680แล้วครับ ถ้า ทำจริงๆก็ครึ่งชั่วโมงก็ได้เป็นพันสองพันแล้วครับ ถ้าตั้งใจทำ ถ้าไม่มีคนมาแย่งก็ได้หลายพันมาก ถ้าตั้งใจทำก็แลกได้2ตัว ถ้าไม่พอใจ ก็ แค่นี้แหละครับ บาย